รถขุดนำเข้าราคาถูกไซส์ขนาด สาม ตัน คันนี้ มองหาใช้งานในสวนในไซต์งานก่อสร้างบอกได้เลยว่าซื้อได้เลยครับผม รุ่นนี้เป็น Komatsu พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สอง รุ่น สิบ นะครับ คุณลูกค้ามาในรูปแบบหลังคา บูมตรง แท็กเหล็ก ใบมีด บุงกี boom arm ยาวสวยครับ กำลังยกตัวยกลอยได้แบบสบายๆเลยทีเดียว boom arm นะครับผมไม่มีฉีกขาดใดๆ ตักขึ้นหกล้อได้แน่นอน บุงกีสภาพเดิมนะครับผมแท็กเป็นช่วงล่างแท็กเหล็กมีใบดันมาให้เรียบร้อยความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนสามารถขึ้นสาลี่ลากได้นะครับ ติดท้ายรถกระบะลากได้เลยบริเวณใกล้เคียงแถวบ้าน ผ่านดันยกตัวลอยแรงดีเยี่ยมนะครับผมอันนี้ก็ยกลอยทั้งสองข้างให้คุณลูกค้าได้รับชมกันแบบจัดเต็มเลยทีเดียว ช่วงล่างแท็กเหล็กเฟรมสวยหนาๆนะครับผมเครื่องมาในรูปแบบเครื่องยนต์สามสูบหัวฉีดระบบไดเรกเครื่องตัวใหม่ขับนิ่มมากๆครับเสียงเครื่องนิ่มนวลแล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้ว ถังน้ำมันดีเซลถังน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ทางด้านขวามือของคนขับแบตเตอรี่เป็นแบตลูกเดียวครับผม มองหารถใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาคันนี้เราเสนอขายลูกค้าเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าลูกค้าตัดสินใจซื้อภายใน สิบ วันนี้ลดให้ทันที สองหมื่น บาทครับ ลูกค้าจ่ายเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และที่สำคัญแถมจัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศไทย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม สนใจเข้ามาดูสินค้าได้ครับที่สองรถสวยพานทองชลบุรี หรือไม่สะดวกมาดูอยากรู้ตรงไหนอะไรรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามได้เลยครับ ศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ครับ